หวัดดีค่ะคุณธิดาพรเข้ากูเรียงแสดงเป็นวิภาวดีจะมาเล่นหนังเรื่องมาป่าไม้พร้อมแล้วใครเอา เฮ้ย ลายหายไปไหนหมดแล้ว
รักหนูขายเซรั่มอะไรลูก
เซรั่มเอากุ้ง เอากุ้ง เอา นะคะ
ขายแต่แล้วแม่นึกว่าขายเซรั่มที่คนเอากัน
นี่ค่ะเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะ
ขอยืนโชว์หุ่นก่อนได้ไหมคะ
หุ่นเล่หุ่นเล่
วินมอไซค์น่ากินเวอร์
เพชรเห็นเพชรแทนนะคะ
โอ๊ยเหม็นปากอีสัตว์
ฉันเกลียดหล่อนคือเธอแปลงเพศ
อีสัตว์ อีเหี้ยนี่ออกไป รำคาญกระเทยแก่
อย่าเก่งมากปากให้หน้าแหก
มึงไม่ค่อยจะสำรวมเท่าไหร่นะ
กูจะทำอะไรก็ได้ที่กูอยากทำ
รำคาญกระเทยเดี๋ยวโดนแน่อีนี้
เชิดรู้จักไหมคำว่าเชิด เพชรเห็นเพชรแทนนะคะ
ออกแถลงการณ์ของพระมหาเทวีเจ้า
อีสัตว์
กับพี่เป๋ป่ะเวลาใครจะสวยกว่ากันหนูรักสวยกว่า
ชอบทำให้เมืองที่เสื่อมเสียอีสัตว์เนี่ย ว้ายพี่หญิงลีโง่ตลอด กูไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกมึงมึงจำไว้
เฮ้ยใครมาเลย
สวัสดีค่ะเจ๊เบียร์ค่ะเจ๊เบียร์คนระยำคนเดิมนะคะ
ป้อมไปนู่นแล้วเรียกใหม่
โอ้ยตายแล้วดูทรงก่อนสิคะว่าแม่หรือพ่อ
เจ๊เทยแก่
อีเหี้ย
มันเป็นตะเทยจ้ะ
เออ
หรือว่า บ้านเนี่ยจะเอาสมบัติหมด ไม่ให้ ใครจะเป็นคนปลอมเท็จคืออะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมัน ไปไม่รอดแล้ว เฮ้ย ไอ้ตัดไอ้เหี้ย
โอเคนะ โอเคไหม
จำไว้เลยนะสมองหมาปัญญาควายแบบมึงอ่ะหาได้มีความเจริญไม่อีสัตว์นรก
ทำไมพูดถึงความเหี้ยของคนอื่นล่ะไอ้สัตว์
คนส้นตีนต้องเจอกับกูนี่
เออช่างพ่อมเถอะ
เอาอีสัตว์
แถลงการฉบับสุดท้ายจากเมืองมีด ถึงอีเสขละมหาเทวีเจ้าและอีทิพย์แห่งเมืองทิพย์กูจะกลับมาทวงบัลลังก์ตั่งทองของกูคืน อีแก
คุณตามเพจวีนที่หนูสร้างเองเมืองทิพย์ที่พ่อกูสร้างมากูสร้าง
ส้มอยู่อยู่โดยไม่มีอะไรค่ะ
เอง
อีเทปไอ้เลยก็ปากไฟแดงไปเลยสิคะ เฮีย
นิ้วเยี่ยอย่างเงี้ยแต่พอลำไม่ได้เรียนด้วยนะ
ไม่แม่โกน
เอาอะไรโอ๊ย
ตัวตึงตึงแล้ว
มหาเทวีเจ้าเป็นตำแหน่งที่พ่อกูให้มา
มึงหยุดเล่นกับกูเดี๋ยวนี้นะ
ไปไม่รอดแล้ว
สัตว์ ทำตัวไพร่นะมึง
ฉันไม่ยอมไปเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
เออช่างพ่อมึงเถอะ ไปไหนลูก ไปไหนครับกินยำไหมลูกกินยำไหมเดี๋ยวพี่เมย์ทำให้เอาไหมครับเอาไหมเอาเปล่ากินเปล่าเอาไหม
ฉันนั้นเป็นคนไม่ค่อยโกรธใคร
เปรี้ยวนะออกมาตัวละตัวกูนี่
แต่เจอหน้ายึดตบให้หัวขมำเลยนะ
อีกระเทยแก่นี่ไม่ต้องตบอีดอกจามรถก็ล้มนี่อีเหี้ยเนี่ย
คือมาหัวเราะในลำคอกูเลยจะท้าชกมัน